วิธีทำให้แชท Messenger สร้างรูปสวยๆให้ตามที่เราต้องการ แตะที่แชท Messenger แตะที่แชทเพื่อนของเรานะครับ แล้วให้เราแตะที่ช่องข้อความ แตะที่ตัวเลขหรือโหมดเครื่องหมายที่แป้นพิมพ์นะครับ แล้วให้เราเลือกเครื่องหมายทับ แตะที่บรรยายรูปภาพให้ Meta AI สร้าง ถ้าขึ้นคำอธิบายขึ้นมา แตะที่ดำเนินการต่อ แล้วให้เราพิมพ์คำอธิบายหลัง Meta AI ที่เป็นไฮไลท์สีฟ้านะครับ อธิบายรายละเอียดรูปภาพที่ต้องการเสร็จแล้ว แตะส่งได้เลยนะครับ แชท Messenger ก็จะสร้างรูปภาพสวยๆให้เรานะครับ ถ้าต้องการบันทึกเก็บไว้ แตะที่รูปภาพ แตะบันทึกรูปภาพตรงนี้ได้เลยนะครับทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ